สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องการบวกการลบจำนวนนับไม่เกิน ยี่สิบ สอนโดยนางสาว Orathai Jaiprot หรือคุณครูเฟิร์นนั่นเองค่ะ สำหรับในวันนี้จะเรียนเรื่องอะไรนั้น ต้องไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของ การลบจำนวนสามจำนวนนั่นเองนะคะอ่ะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราไป ดูกันเลยนะคะ เราจะลบจำนวนสามจำนวนได้อย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยสังเกตรูปภาพที่ครูนำมานะคะ อ่าเป็นรูปของรถรางนะคะ ที่มีเด็กๆกำลังนั่งอยู่นะคะ มีเด็กนั่งรถราง สิบเอ็ด คนนะคะ รถรางจอดที่สวนยีราฟ มีเด็กลงจากรถหกคนนะคะ ต่อมานะคะ รถรางจอดที่สวนสิงโตนะคะ แล้วก็มีเด็กลงอีกสี่คนนะคะ ครูอยากจะทราบว่าเหลือเด็กบนรถรางกี่คนนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ สังเกตตรงที่ครูวงกลม มีเด็กนั่งรถราง สิบเอ็ด คน สิบเอ็ด คนนี้คือจำนวนทั้งหมดนะคะ เรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์กันก่อนเพื่อ หา ผลลัพธ์ออกมานั่นเองอ่ะก่อนอื่นเลยเขียนจำนวนทั้งหมดนั่นก็คือ สิบเอ็ด นะคะ เขาบอกอีกว่ามีเด็กลงจากรถหกคน นะคะ ลงจากรถหกคนทำอย่างไรใช้เครื่องหมายลบนะคะ ก็คือลบหกนั่นเอง นะคะอ่ะดูต่อนะคะ มีเด็กลงจากรถอีกสี่คนนะคะ เราก็ลบอีกสี่นะคะ เท่ากับ เท่าไหร่นะคะอ่ะเรายังไม่รู้ใช่ไหมเราจะหาผลลบทั้งสามจำนวนนี้ได้อย่างไรนะคะ เราหาผลลบทีละคู่ค่ะ แล้วจึงไปลบกับอีกจำนวนหนึ่งที่เหลืออยู่นะคะ สังเกตนะคะ อ่ะในข้อนี้นะคะครูเอาสิบเอ็ดนะคะ ก็คือตัวตั้งไปลบกับตัวลบตัวที่หนึ่งนั่นก็คือเลขหกนะคะ นำสิบเอ็ดไปลบกับหกก่อนนะคะ สิบเอ็ดลบหกได้เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะลองคิดสิคะ เราอาจจะใช้วิธีการนับต่อก็ได้จากหกไปหาสิบเอ็ดนะคะหกแล้วเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เท่าไหร่คะ ห้าใช่ไหมคะ อ่า สิบเอ็ดลบหกเท่ากับห้า แล้วเหลืออีกหนึ่งจำนวนที่เรายังไม่ได้ลบนั่นก็คือเลข เลขสี่นั่นเองนะคะนำห้าไปลบกับ สี่นะคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยห้า ลบออกไปสี่ เหลือ เหลือหนึ่งนั่นเองนะคะ อ่า สังเกตนะคะสิบห้านะคะ เราเรียกว่าตัวตั้ง นะคะ เจ็ดนะคะ เราเรียกว่าตัวลบนะคะ และ ห้านะคะ เราเรียกว่าตัวลบตัวที่สองนะคะ เจ็ดคือตัวลบตัวที่หนึ่ง ห้าคือตัวลบตัวที่สองนะคะ อ่ะ วิธีการหาผลลบทั้งสามจำนวนนะคะ สังเกตนะคะ อ่ะ เราอาจจะใช้วิธีการนำตัวตั้งนะคะ ไปลบกับตัวลบตัวที่หนึ่ง อย่างเช่นในข้อนี้นะคะ สิบห้าลบเจ็ดนะคะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย แปด นั่นเองนะคะ และลบอีกหนึ่งจำนวนนั่นก็คือเลข เลขห้านะคะ แปดลบห้าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ อ่ะ ชูขึ้นมา แปด นิ้วลบออกไป ห้า นิ้วนะคะ เหลือ สาม นั่นเองนะคะ ดังนั้น แปดลบห้าเท่ากับ สาม นั่นเองนะคะ หรือสังเกตนะคะ อีกหนึ่งวิธีนะคะ เราอาจจะใช้วิธีการนำตัวตั้งนะคะ ก็คือเลข สิบห้า ไปลบตัวลบตัวที่สองก็ได้นะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากันนะคะ นำสิบห้าไปลบกับห้านะคะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ สิบ นั่นเองนะคะ และเหลืออีกหนึ่งจำนวนที่เรายังไม่ได้ลบนั่นก็คือเลข เจ็ด นะคะ ดังนั้นนำสิบนะคะ ไปลบกับ เจ็ด นั่นเองนะคะ สิบลบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ ชูขึ้นมา สิบ นิ้ว ลบออกไป เจ็ด นะคะ เหลือ เหลือ สาม นั่นเอง ดังนั้นในข้อนี้นะคะ ตอบ สาม นั่นเองนะคะ เราอาจจะใช้วิธีการนำตัวตั้งลบตัวลบตัวที่หนึ่ง หรือใช้วิธีการนำตัวตั้งลบตัวลบตัวที่สอง เราก็จะได้ผลลบเท่ากันนะคะ ไม่ว่าจะลบตัวไหนก่อนนะคะ อ่ะ ทีนี้ลองมาหากันดีกว่า เรามาฝึกหาผลลบกันดีกว่านะคะ อ่ะ ข้อนี้นะคะ ครูให้มาเป็นโจทย์ สิบสองลบสามลบแปด เท่ากับเท่าไหร่ อ่า ก่อนอื่นเลยเราจับคู่ลบให้มันก่อนนะคะ อ่ะ ข้อนี้นะคะ อาจจะใช้วิธีการนำตัวตั้งนั่นก็คือเลข สิบสอง นะคะ ไปลบกับตัวลบตัวที่หนึ่งก็ได้นะคะ นั่นก็คือเลขสาม สิบสองลบสาม เท่ากับเท่าไหร่ อ่า เท่ากับ เก้า ใช่ไหมคะ อ่ะ อาจจะใช้วิธีการหาโดยใช้กรอบ สิบ ก็ได้นะคะ อ่ะ วาดมาทั้งหมด สิบสอง ช่องที่เป็นตัวตั้งนะคะ แล้วกากบาททิ้งไป สาม ช่องก็คือลบสามนะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม เหลือช่องที่ยังไม่ได้กากบาทอีกเท่าไหร่คะ เก้า ช่องนั่นเอง และก็ลบอีกหนึ่งจำนวนที่เรายังไม่ได้ลบนั่นก็คือเลขแปดนะคะ เก้าลบแปดเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็มากาวงกลมทิ้งไปอีกแปดช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปดนั่นเองนะคะ เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นเก้าลบแปดเท่ากับ หนึ่งนั่นเองนะคะ ดังนั้นในข้อนี้ตอบหนึ่งนั่นเองค่ะอ่ะ ข้อต่อมา สิบเจ็ดลบสองลบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่นะคะอาจจับคู่ให้มันก่อนนะคะ เราอาจใช้วิธีการนำตัวตั้งลบตัวลบตัวที่สองก็ได้สังเกตเห็นไหมคะว่า ตัวท้ายมันเป็นเลขเจ็ดอ่าเราก็สามารถลบออกไปได้เลย ก็จะเหลือเท่าไหร่เอ่ย สิบเจ็ดลบเจ็ด ก็เหลือ อ่ะ อาจใช้วิธีการหาผลลบโดยใช้การ หาจาก กรอบสิบก็ได้นะคะอ่ะวาดมาสิบเจ็ดช่อง ลบออกไปเจ็ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เหลือช่องที่ยังไม่ได้กาอีกเท่าไหร่คะ สิบช่องนั่นเองนะคะ และเหลืออีกหนึ่งตัวเลขที่เรายังไม่ได้ลบนั่นก็คือเลขสองนะคะ เราก็ลบอีกสองช่องนะคะอ่ะหนึ่ง สอง ดังนั้นสิบลบสองเหลือเท่าไหร่คะ อ่านับซิรูปที่ยังไม่ได้กากบาท ใช่แล้วค่ะ เหลือทั้งหมดแปดช่องนั่นเองนะคะ อีกสักหนึ่งข้อละกันข้อสุดท้ายนะคะ สิบสี่ลบเจ็ดลบห้าเท่ากับเท่าไหร่นะคะอ่ะนำสิบสี่ไปลบกับเจ็ดก่อนนะคะ อ่ะเราก็กากบาทไปเลยเจ็ดช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือเจ็ดช่องที่ยังไม่ถูกกาและลบอีกหนึ่งจำนวนที่เรายังไม่ได้ลบด้านหลังนั่นก็คือเลข เลขห้านั่นเองนะคะ ก็คือตัวลบตัวที่สองนะคะนำเจ็ดนะคะไปลบกับห้านะคะ ลบห้าเราก็มากากบาทเพิ่มอีกเท่าไหร่เอ่ยห้าช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ เจ็ดลบห้าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับสองนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ สำหรับในเรื่องของการลบจำนวนสามจำนวนในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เพื่อเสริมความรู้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ